เดี๋ยวนี้เจ้าเห็นบ่คนขอสามชาติ เขาบ่ได้ขอจั่งซี้เด้ ขอจั่งซี้
โอ้ ข้อยผ่าน ข้อยเห็นแล้ว
มาหยัง พากันมาหยังครับ
ฮะ
มาอบรมบ่
มาอบรม
ครับ แสดงว่านิสัยบ่ดีหรือว่าจั่งใดนี่ อบรมอิหยังครับ
นิสัยบ่ดี
อบรมประจำปีบ่
นิสัยบ่ดี
อบรม HDCR ประจำปี
ประจำปีแม่นบ่
นิสัย
โดย
เซฟตี้ความปลอดภัย
คนที่อบรมนี่ต้องเคยผ่านการอบรมมาแล้วปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จั่งค่อยสิอบรมอีก บ่ซั้นสิรับงานบ่ได้
ใช่ แล้วเพิ่น
2 โมงเช้าบ่ป๋า
รู้จักกฎระเบียบเนาะ
เพิ่นสิ นี่อายุประสบการณ์ 30 ปีแล้ว
ถูกบ่ล่ะทะเบียน
ประสบการณ์หลายกว่าหมู่แล้ว ที่มาขับ อันนั้นนายแบบ นายแบบมาครับ เดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่พุ้นล่ะ หินเหิบ รอติดตามได้ครับ เป็นการอบรมทบทวนหลักสูตรเชิงความปลอดภัยในการขับรถปีละครั้งครับ หลังจากนั้นก็รับงานต่อ ไปข้ามด่านเวียงจันทน์พุ้นล่ะครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอยู่หนองคายครับ มันกำลังสิข้ามไปหงซื่อพุ้นละ ตอนนี้อยู่ปั๊มตาดาว เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน นี่แปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยครับ การก่อสร้างไอ้นี่แหละ วงแหวนรอบเมืองเลี่ยงเมืองหนองคาย จุดนี้ห่างจากวงแหวนเป็นกิโลกว่าๆ อยู่ถนนสาย 2 มิตรภาพ เดี๋ยวจั่งค่อยสิพาไปเบิ่งวงแหวนตัวใหญ่ๆ นี่ เขาเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว อันที่จริงแถวๆ นี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางกลับรถเด้ ตอม่อหมู่ ปั๊มหมู่นี้ได้ย้าย เดี๋ยวจั่งค่อยสิพาไปเบิ่ง เลี่ยงเมือง เลี่ยงเมือง นี่แหละครับ เบิ่งการก่อสร้างคืบหน้าไปหลายเติบเลย สะพานวงแหวนนี่ ตอน 2 เดือนคืนหลังนี่บ่ทันจอดกันที่สะพาน บัดนี้เหลือแต่ทางข้าง เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ เวียงจันทน์เลี้ยวซ้าย โอ้ เขากำลังยก เขากำลังยก เขากำลังยกสะพาน พาพี่น้องเบิ่งส่วนโครงการ เบิ่งทางซ้ายเบิ่งเขาเจ้า แปลกหูแปลกตาไปหลายเลย ใกล้จอดกันแล้วเด้อนี่ 80% ละมั้ง การก่อสร้าง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องทางรถไฟกัน อำเภอเมืองหนองคาย โอ้ เบิ่งเหล็กก่อสร้าง มีแต่เหล็กบักใหญ่เลยเนาะ เอา ปานนี้กลับรถจั่งใดคือกลับได้ เบิ่ง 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 เบิ่งลาวกลับจั่งใดคือกลับได้ โอ้ กลับได้อยู่บัดนี้ ฝีมือเติบ ฝีมือ ฝีมือ ไปต่อเฮา ไปเบิ่งบรรยากาศหน้าด่านพุ้น อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่แถวสะพานข้ามทางรถไฟเลยครับ นี่ หม่องเฮาสิข้ามไปคือทางรถไฟ พ้นไปจากนี่ก็สิเป็นหน้าด่าน หน้าด่านเวียงจันทน์หนองคาย โอ้ เหล็ก มีแต่เหล็กใหญ่ๆ เลยครับ สุดยอดเลย ออกจากหั้นมาเขาเจ้าก็เริ่มขยายถนนเป็น บ่แม่นสี่เด้บัดนี้เป็นหกเลน มีไฟแดงเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว ไฟแดงครับ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับ ขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคายว่าซั่น ซ้ายมือ โอ้ เปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตเบิดเลย ลาดยางลอกออกเบิด ลอกทิ้งเลย ลาดยางเป็นคอนกรีต สงสัยสิเฮ็ดรับน้ำหนักเกี่ยวกับรถขนสินค้าแล้วเนาะ ขวานี่ก็เป็นลานจอดรถบรรทุกคือกันเด้ครับ กว้างใหญ่เลย แต่บ่ทันแล้วดอก กำลังก่อสร้างคือกัน โอ้ ถือว่าหนาหลายเด้ ทางคอนกรีต ใกล้จะฮอดหน้าด่านแล้ว จากถนนมิตรภาพเข้ามานี่ก็ 10 กว่าโลพุ้นเด้ครับ หม่องแยกสะพานเขากำลังก่อสร้าง ปกติทางเลาะแถวไอ้หน้าด่านแถวศุลกากรนี่สิมีลานจอดรถสำหรับรถเปล่า เขาบ่ให้เข้าไปจอดในลาน สิมีจอดแถวๆ ข้างถนนนั่นล่ะ แต่บัดนี้เขาเจ้ากำลังก่อสร้างถนนอยู่ คิดว่าบ่มีหม่องจอด ต้องไปจอดพุ้นล่ะ หน้าด่านเลย เลาะสะพานพุ้นล่ะ รถหนักก็สิเข้าไปจอดขวามือนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้รถก็ยังบ่ทันปล่อยอยู่ เขาเจ้ายังบ่ทันปล่อยรถ ช่วงบ่ายๆ รถกำลังเริ่มข้าม มันสิหลาย มันสิแออัด เราต้องไปหาหม่องจอดก่อนหมู่ แต่เก่ายามคืนมาเขาเจ้าสิบ่ให้จอด ห้ามจอดเวลา 22 ถึง 6 โมงเช้าว่าซั่น แต่ว่ามันบ่มีหม่องจอด เขาก็จอดนอนอยู่พี้คือเก่า เดี๋ยวหาหม่องจอดข้างหน้าก่อน หาซื้อกับข้าวกินได้บ่ คือว่ารถก็หลายสมมาพอควร โอ้ บรรยากาศหน้าด่านคนคึกคักเป็นพิเศษ หน้าด่านพรมแดนหนองคาย เวียงจันทน์ครับ พุ้นน่ะ รถสามล้อ รถโดยสารคึกคักขนาด เพราะว่าสิเป็นนักท่องเที่ยว โอ้ หนองคายครับ หนองคาย โอ้ คึกคักกว่านครพนมหลายอยู่ครับ พุ้นละ เฮาก็สิไปพ้อกันอยู่หินเหิบพุ้นละ การเดินทางในลาวก็ต่อไปคลิปหน้าครับ
หมากรักหมู่ แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่